นับเบิ่ง42องศาอยู่บ้าน
เดี๋ยว
พ่อหมู
ว้าวเอาไปเลย
หนีเด้ ห่อนแห้ง
จะไปรีไทยยังอยู่คุณพี่แม่มอง
ทำไมมันไม่เป็นแนวนอนให้อ่ะ
นอนโดมมา
พอนอนใจก่อนค่ะ
นอนโดมจ้า
พอค้อนใจค่ะ
ดูคน
จอดถนนเป็นที่รถ
คนโดมนอนโดม
นอนโดม
เธอเป็นนอนรีสอร์ท
หนูไม่ได้นอนรีสอร์ทนะ
ก่อนซื้อก่อนไปนอนห้องก่อนเปิดแอร์เกือบว่ามัน24 ชั่วโมงไป
ห่อนแห้งค่ะ
โอ้โทรศัพท์
อนุญาตนะคะ
พัดลมพัดลม
กินหอดน้องเป่าค่ะจ้ะมาหา
กินหอดด้วยกันครับ แต่ว่าเวลาออกมาลองเพลงกับเทียนเดียวเบิ้งอยู่เดียวว่ามีเรื่องอยู่ว่าทั้งเทียนเนาะ
นางอยู่ข้างหน้า
กับกระบับไก่อะไรช่องอันนึงขึ้นนะผู้ใดเกาะซื้อแล้วซื้อยังก่อน
กระบับไก่น้าจอย
เออน้าจอยกระบับกระบับไก่น้าจอย
แล้วก็
แล้วมาไป
แล้วก็ไทยสุรินทร์
มาแล้วเพิ่นมาแล้ว
แล้วก็ป้าแอนนี่แหละอยู่น้ำกัน <laughs> อยู่น้ำกันหนาเวที
กระบับไก่น้าจอยนะ
ล้างมือกับพระกันอยู่สอดแจ้ง
แม่น
มือนี้ก็สอดแจ้ง
นี่เดอันสาวดำดง
ว้ายจำได้เลย โอ้ยมีคนจำได้อยู่ตัวนี้
จำได้ตัวเห็นอยู่เต้นอยู่หน้าเวทีอยู่เนี่ยมือนั่นน่ะ
ที่บ้าดี
ว้ายหนูไม่ได้บ้านะ
หนูไม่ได้บ้านะ
เอ้า
หนูไม่ได้บ้าแต่หนู
หนูไม่ได้บ้าแต่หนูเป็นจริงๆนี่แหละเอกลักษณ์หนู
สัญญาณ
ไปจังไดไปกรุงเทพแจงมาก
โอ้ยประมาณดอกได้มือละ20มือแรกได้40มือสองได้20ไม่ได้เว้าเล่นเด้เว้าอีหลีมือแรกได้40มือสองได้20 บาท ละการหนาเวทีว่ามีคนเขาจะไปเล่นงานไหลเบิด เมื่อยุคบางปะกงห่างหนักเลยเนาะไม่มีคนเลย มีอยู่เคิงเดียว
อันคนแนวนั้นเขาว่าเขาปูหูตัวพี่เบา
เอา
เรา
เขาไม่รู้ว่ามี
เราทำเลดีด้วยนะ
เจ้าพัดจะเมามั้ง
แล้วเขาจัดงานเล่นสงกรานต์พร้อมเด้
แม่นั่นเป็นวันไหลเป็นบ่
บ่หนาเวทีนะเขาจัดงานเล่นสงกรานต์พร้อมเด้
เขาเล่นน้ำชุ่มฉ่ำเลย
แม่แต่ว่าบ่มีคนเลย อีกอย่างหนึ่งการจัดงานเนาะบางทีก็ต้องอาศัยดวงอย่าของน้ำ ครับ น้องเคยตัวเนาะ มีร้านอาหารวงเราบริการ
เอาลงอาจารย์มาเข้าไป ไป
ปากของปากไปเลย
เอากล้องลงเอากล้องลง เอากล้องลง เอา วันนี้ มา ขอแสดงความ เสียใจด้วยที่หนุ่มไม่ได้ครับ วันนี้ก็มาขอแสดงความยินดีกับ เบียร์แล้วก็จันบานะครับที่ มีบ้านเมมโอ้ มีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม
บ้านพร้อมดีจีนที่ดีเลยเนี่ย บ้านเมียม
วันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
แม่ค่ะแม่ฮักน้องออร์แกนนะคะ
มือนั้นมันบาอยู่
ตื่นเต้นนี่เลย
คอยบ่เอาดอกโลกคอยอยากได้เพื่อนผมบ่มีเพื่อนอยู่ปากมันเฮ็ดอีหลี คิดว่าจะมาวัน
ถามว่าดีใจไหมตั้งแต่หูเนาะ ดีใจแห้งเดี๋ยวพอนอนบ่หลับมื้อนั้นมัน
ทั้ง
ไปนั่งแต่ว่า น้องหูแม่
ทั้งที่ว่าจะจริงหรือไม่จริงแต่ก็ดีใจไว้ก่อน
ที่แรกน่ะแม่เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นสิซื้อให้เด้เพิ่นบอกว่า
เพิ่นถาม
ที่เท่านั้นบ่แม่แบบน้อยๆสินะบ่ใหญ่แห้งแม่แม่อยากเบิ่งที่ไว้สินะหนูก็เลยบอกว่าโอ้ยแม่หนูบ่ทันว่างว่าสิได้กลับบ้านก็เลยเดี๋ยวหนูถ้าว่างหนูสิหาเบิ่งให้
คือว่าเพิ่นเว้าเล่นบ่
แม่นคิดว่าเพิ่นแบบ
เว้าเล่นเว้าเล่นเว้า
อยากได้เท่านี้หรือเปล่าสินะ มันก็ ถามว่าคิดว่าเพิ่นเว้าเล่นบ่ก็มีแน่ล่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เราสิเป็นคนแบบเว้าแล้วคือเฮ็ด
ก็ไปปรึกษาเขาอยู่ว่าเฮาก็เลยว่าโอ้ยขันบ่ท่านเห็นเงินน่ะจะเสือฉันว่าจังซี่
แต่พอเราถือเด้
บ่ท่านเห็นเงินจะท่านดีใจจะท่านโพสต์
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เราเคยมีเหตุการณ์คนที่เขาพูดว่าเขาจะให้แล้วเขาไปเอาทุนมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เราส่งแต่ไล่ซื้อเดี๋ยวเขาไปเอาเงินกับคนคนนั้นมาเนี่ยหลายๆคนมาแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เงินเขาเลย เป็นจำนวนประมาณแสนกว่าบาท
เฮาก็บอกว่าจะท่านดีใจครับว่าให้เพิ่นให้เพิ่นได้เงินมาก่อน
บ่ได้เลยบ่ได้ บ่ได้เลยตอนนั้น
มาเนี่ยหลังจากที่เราโอนเนี่ยจริงเราโอนให้เลยบ่
แมน
จริงดีใจบ่
ตาม
10:30
ตามวันเวลาที่กำหนดคนขี้ลูก
10 โมงครึ่งติ้ง
ห้องกลางเลย
บาท ห้องกลางเลย
เฮ้ยเฮ้ยโอนไม่ดิอาจารย์สินะ เหลือที่เหลือยัง
ก็เลย
โทรมาหาเฮาพ่อยืมแน่ยืมยังกูเฮ็ดบุญมาแล้ว
แต่ว่าเหมือนโชว์เขาค้างเด้
รถตู้กูกะสิมาอีกแล้วเข้ามา
เหมือนโชว์เขาค้าง
เออแต่เอาใส่บัตรนี้
ได้ใส่ตึงแค่5,000
เอาไปแล้ว
โตเขาเจ้าได้แล้วโตเอาแล้ว
เป็น
มันเป็นส่วน
สิได้
มันเป็น
ดีแบบ อยู่ดีๆกะเอาแบบนี้แหละเอาตามนี่แหละที่ตกลงกันไปกัน ปงกันแล้วไปที่ว่าการอำเภอ2 วัน
เสร็จเรียบร้อย
เพื่อที่จะไปโอนทีแล้วทีมก็เจ้าพักกันพักไปเที่ยวนะพวกผมก็ได้ไปใส่เลยไปนั่งอยู่นั่นแหละ
เฮ็ดแต่เบียร์โพด
เย้าแดงนะพอที่ว่าเอกสาร
ไปว่าหยุด2 มื้อบ่ได้ไปใส่เลย
บัตรประชาชนเพิ่นเบิดอายุไปทะเบียนบ้านพ่อพี่ มันขายแล้วแม่ ไม่ผ่านบัตรเบิดอายุก็ต้องเล่นไปถ่ายบัตรจริงๆแม่ล่ะบัดนี้คนไปถ่ายตั้งแต่สาวมันหอดคิวเขาเรียกบัตรเบิดอายุเป็นบ่เขาก็ต้องหาเพิ่นไปถ่าย
ได้บัตรไม่แมว
ที่ดินมันทางล่อโดน
แม่นไปขออัน
บัดนี้เพิ่นถามเด้เพิ่นจะถามเด้
ไปขอไปทะเบียนบัตรใหม่เลยแม่มือที่สองมาบัตรเบิดอายุสิแม่เออ
มันสิมีที่ดินมันจะมีที่ดิน
เออ
ต่างๆหลายๆอัน
แล้วเขาก็แลนต้องแลนให้เพื่อนนะเพราะว่าคนขายบ่แลนได้ตลอด
บาดนี้คือท่านลูกเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว
แม่เรียบร้อย
แล้วรอแค่แบบว่า เปิดนะ
ผมทีรอหนักเลยแล้ว
ต้องรื้อไหมหลังนะต้องรื้อ
ที่แรกว่าจะที่โรเบิร์ตเนี่ยไปมานู้นอยากได้เนี่ยแบบ
โมเดิร์นเป็นโมเดิร์นหน่อย
เฮ็ดเสาใหม่เฮ็ดเสาใหม่
มันเป็นเสาปูนหรือเสาไม้
เสาปูนปูนเบิดเลย
เห็นไหมก็ดีมันก็จะเป็นแบบของเราเลยค่อยไหนเห็นช่วงไหน ก็ว่ากันไปโอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำเนี่ยผม
ไม่ใช่ดีเด่นเนาะเนาะ
มัน
บ่ออกเลยพูด
ตื่นตันดังตื่นตันดัง
ตอนมาตลาด ไม่คืนมันจะมีวันนี้บ่
เพราะเราไม่เคยมีบ้าน
มันเร็วไปไหมนี่
ไม่พอมันเกินขาดแม้
เนาะ เว้ากันบ้างหนีนี่แหม่เว้ากันบ้างอันนี่รับโหลนี่แหม่
แม่
เออ โอ้ยปากมึง ต้องผ่านดาราอยู่
ราคาเป็นราคาสูงมาก
โซกันอยู่ว่าอันเย่ลาไม่ได้ดีใจปานใดได้ลาบ่มีหมองแขนมัน
เออเราจะได้เงินมากกว่ามา
แล้วก็ที่แรกคุยกันไก่บ้านว่า
บ้าน
หาปีบ่เข้าเก็บ
ตั้งโต๊ะสัมผัสเลยตัวนี้
แสนหนึ่งคนที่ไหนเนาะ
พอได้เงินนี่เราก็สิเก็บเงินซื้อที่เก็บบาทซื้อที่ได้แบบ
เก็บบัตรซื้อที่
แต่ว่า ต้องมีหูจักที่หูจักกันเลี้ยงเอกสารทุกอย่างเลยมันเลยเป็นการเรียนรู้แบบนึง
มัน มันมวนดีเด้มันไปมันห่อนมันเอาอยู่แต่มันกับมวนแหมแต่แล่นกันแล่นดีนะ
ดีใจน้ำเด้อครับ
ดีใจน้ำเด้อ
ดีใจน้ำดีใจน้ำลำลำเรื่อยๆไปไหน
ก็ไง
เด้อ
ขยันขยันต่อไป
ครับวันนี้
สู่ต่อไปวันนี้นอนตื่น2 ทุ่มมานี่
มาแล้วมันแต่งหน้ามาท่าน
เอาดีใจน้ำครับ
มีแนวเสียเฮ็ดแล้ว
เสียไหวฟังเด้อเงินแสนน่ะมันบ่เป็นทางง่ายๆเลย
แม่
เอาอีหลีเพิ่นให้แสดงว่าเพิ่นทางอีหลีเลย
อีหลี
เอาอีหลี
ย่างจะขาลีบ
ยายไปใส่ขาเด็ก
กูเรียกว่าแม่จักรพันธ์ทางเอ้ย
เปลี่ยนแม่นเปลี่ยนแม่น
หมอเดียวกัน
เขาบ่มีเนาะ เขาบ่มีเขาก็ตั้งใจทำเลยเพราะเป็นวันของเขาอยู่เขาก็ต้องซื้อพุ่นเขาเนาะพุ่นเขา
วันนี้มันมี FC เพิ่นไปตัดคลิปวิดีโอ ใน TikTok ให้มึงนะ
เห็นเหล่าลูกที่หายมัน
ก็เลยว่าป้าดเขาเพราะว่าในขนาดนี้คือคนธรรมดาอีเออ
นึกถึงตอนที่บ้านเจ้าของมันเก่าๆกูลงเวลายางแห้งกับบ่ได้หัวกีสากลง
บ้านนี้ก็ใจฟูกันสิโอ้คืนแต่งงานได้บ้านนี้เรียนเอาส่งไปเนาะเออ
ตอนนี้ก็ยังคืนเลยเขาต้องทาย
เอาปิดลงไปยกเสาบ้านนี้ เก็บเงิน
ลำด้วยลำด้วย
แต่บ่มี
เอาดินเขา
แต่เงินบ่พอก็ยืม
อันนี้มันได้
ยืมว่ากันยืมให้กันให้
พอละยังเลยเนาะ ยืมเบียร์พอละยังเลยนะพอเนาะ
ไปเข้าพี่น้องเข้า
เดี๋ยวเบียร์ว่าให้เราขายรถเบนซ์ก่อน
เดือนหน้า
อุ้ย
ใช่ป่ะ